โอ้ย ฟังเอ๋ยฟังฟังเวลาสุดท้าย ของคุณพ่อทองคำโลกประจำตัวนั้นเจ็บป่วย ตกถึงซาตาสวยอายุหลายมากแล้ว พอทองคำเด้อของพี่น้องเอียนโอ้ยข้าวนี้โอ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 ้ย แม่นป่วยเป็น กำบีแวนเอ้ยน้อโอ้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  โอ้ โอ้ยลาน้อง เหลือบัดนี้ฟังว่าละสุดท้ายของคุณพ่อดอกทองคำ โลกประจำนั้นมีหลายตั้งแต่ครั้งยังน้อย ฟังว่าละนั้นสุดท้ายอาการเนื้อเราเจ็บป่วย แต่ข้าวยังนุ่มแน่นสมัยเกเป็นบ่าวแวงข้าวเป็นบ่าวสำน้อยได้มีโรคประจำตัวนี้แล้ว คือโรคโลหิตไหลเลือดออกตามลายฟันงานอีพอท้องคำเจ้าออม โลกเล็ดสะดวงทวันคอแต่ข้าวเล่านั้นยัง นุ่ม โอ้ โลกลักปิดลักเปิดพร้อมเยียวยาให้ซอยถูกเล่า พ่ออายุยังเข้าห้าสิบกว่าน้องปีปลายพี่แล้ว โลกเบาหวานผัดมานำอีพอทั้งคำเจ้าออีพอท้องคำเจ้าออม โลกหัวใจก็มาพร้อมนอนลงบานอยู่อายเถื่อน โอ้โอ้โอ้ โอ้ เที่ยวออกออกเข้าเข้าโรงบาลเจ้าอยู่บ่เศร้า หมอโรงบาลสรรพสิทธิประสงค์ฉีดบอลลูนให้เจ้าขยายหลอดเลือดนั้นหัวใจพูนแล้ว ซอยอาการทุลง แต่บ่เบาดอกบางเนื้อ อากาศเพียแห้งลาแขนขากะลาดลอยการไปมากะคอยคอยแนวสังขารเด้อแก่เท่าสลาคอยกะอ่อนแห้ง ธรรมชาติมากันแกง อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ เหลือบัดนี้ธรรมชาติกันแกงคนแก่กำลังหมดนี่แล้ว สุขภาพร่างกายแล้วก็อ่อนแห้งดอกแรงละอามสังขาราสังขารนั้นก็หดหายน้องกายแก่น อ่อย โยโรงพยาบาลอำนาจแดงโยโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ก็ต่อเนื่องมาเลยอยู่ประจำ ในวาระสุดท้ายนั้นก็ของแหงเด้อชีวิตนี้แล้ว พาท้องคำเล่าออกจากโรงพยาบาลมารักษาอยู่ทางบ้านดูอาการพักฟื้นลูกหลานแหลนเอาใจ ใส่ ซ้อมอาการพอให้หลายมือยานบ่ไหว พอท้องคำกะจังได้สิ้นบางเด้ออายุพูนแล้ว สุดไปทางชีวิตอีพอท้องคำแต่เพียงนี้ บุญพอมาเด้อถึงนี้ ดวงเสวีมาหอด วาง สุดไปทางทอนี้พอแล้วสิ้นอายุแขนในวันเทเสเสธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พอท้องคำกะจึงได้ไปอย่างนอนสงบพูนแล้ว รวมเสลอายุแปดสิบสามปีครบกับแปดเดือนเดือนสิบสาม ในเวลาศูนย์สามจุดสามเจ็ดนอผู้เฮานั้นพอต้องคำหลับบ่ตื่น เฟินบ่มีนี้บ่พ้นคนเฮาเอิ้นดอกว่าตายได้จากน้องจากอายจากสมลูกหลานเหลนพี่แล้ว ลูกทุกคน เคยภัยญาติทุกคนมีแต่อะไรดำลังน้ำตาดอกเลี้ยนย่อย เอพอทั้งคำคอย เอพอท้องคำคอยไปวอยวอยแล้วน้อพอ อ้อย พอท้องคำเอ้ย พอท้องคำเอ้ยความเดไหลกะดอพอทำให้ลูกสู่แนว บาดนี้สิ้นพอแล้วไปจากลูกหลานเล่นน้องพอน้อง เคยทุกคนไพ่ทุกคนญาติทุกคนไพ่ก็เสียได้น้ำอีพอท้องดอกคำเจ้าอ๋อ เหลือแต่ความดีไว้ ให้หลานเหลนเนียนหูไทย โอ้ย ความเดหลายพอหักมีมากล้นคนย่อยองทั่วแผ่นดิน พอท้องคำเอ๋ย พอท้องคำเอ๋ยบัดหาชีวิตสิ้นไผกระจมน้องเสียดายพอท้องคำเอ๋ย ก่อนพอตายไหลป่าบันทึกความนั้นเอาไว้เองเขียนบันทึกลงในปึงให้หลานเหลนได้เปิดอ่านแน่เด้อ พอเราว่าให้เป็นทานให้หลานเหลนลูกเต้าให้เฮาได้เปิดอ่านดู อ่านบางแล้วสิได้หูคำเบาพอแม่ท้องคำเฮาแล้ว ชี้นำทางเสวิตล้วนแต่ดีแม่นทั้งสิ้น ล้วนแต่เป็นคติลำคติธรรมอันลำคานา ให้ศึกษาเด้อลูกหลาหลานเอ็นเอ้ยคู่สู่คน พอทองคำพอได้บันทึกไว้ในวันที่หนึ่งตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าหมู่เฮาเดินให้ลูกหลานศึกษาไว้เอง บนได้ดีนำไปใส่ไปดำเนินชีวิตตอน นี่เป็นคำเว้าของพาพันได้บันทึกไว้ให้เฮาได้มันอ่านออก บาทนี้ละลูกเต้า สิ้นบุญพอบ่มี เห็น พ่อผู้เป็นพ่อทางพ่อผู้เป็นพ่อใส่สิห่มดีกวมกัง เข้าเป็นคนเนายังเทียละขังเลี้ยงลูกอ่อนลูกหกคนเด้อ กะสร้างทอนเล่าเลี้ยงใหญ่สู่คน แม่นเสทุกยากล้นเขินขาดอ้อยแนวจิน เดินเที่ยเล่นเที่ยวหาสิแสแลงไอเสาออมหาล่างเปกะอึดข้าวนานทนขายของเอ้ยเลี้ยงลูกใหญ่ เต็มหอมพ่อหอมใสเต็มหอมพ่อหอมเผาได้เป็นเท้ากะพองนาง ลูกหกคนเด้อพ่อแม่สร้างได้เลี้ยงสองนอไปถึงสูงพ้นแล้ว ใหญ่เป็นคู่อาจารย์ที่สู้คนเด้อกะสมดามปาดุดวังเวอนามใส่งามงามเย็นนั่นปาง แกน พาท่องคำแม่หนูสินใจแน่แน่นแสนหูคู่สู่แนว ลูกสู้คนจนว่าได้เป็นใหญ่แล้วได้เป็นฟังเด้อเป็นฟ้าพุ่นแล้ว ได้สามีเป็นนายพล ได้สามีเป็นนายพันมากมายเด้อกะหลายทานได้เป็นคู่อาจารย์เจ้ากะหลายคนนั้นหลายทาน ได้สามีเป็นอาจารย์เป็นนายพันกระพองนั้น สมแอนแม่นดังหมาย เมื่อโซคนเดินออกอายได้เป็นฟังเด้อเป็นฟ้านี่แล้ว พอท้องคำเฮาไหลป่าจากลูกหลานเด้อเลนน้อย ไปวอยวอย โอ้ วิญญาณเจ้า พอท้องคำของเฮาวิญญาณเจ้าอยู่ใส่น้อง หูบ่น้อหูว่าหมูสมลูกเจ้าขานิ่งโอดอกเอาหา บาดนี้ละแม่ป้าสิ้นบุญพอบ่มีเห็นนานพ่อผู้เป็นพ่อทอง พ่อผู้เป็นพ่อใส่ ห่มดีดเนื้อ กวมกัง เว้นย่านพอทองคำแล้วหักไปวังวัง เหลือแต่ความเด็กนั่นกับซื้อจนมาหอดสู่มือเหลือไว้แต่ซื้อยัง ว่าสาธุสาธุ ว่าสาธุเดิม โอ้ พ่อทองคำของลูกเอ๋ย พ่อทองคำของลูกๆผมเอ๋ย ขั้นวิญญาณอีพ่อนั้นไปหลงอยู่ทางใด ให้จะมาไว้ไว้ มารับเอาเด้อกองบุญเจ้าออมมารับเอาแต่วันนี้วิญญาณอยู่แสนนอนนกยามากายาพ่อวิญญาณเจ้าให้พ่อมา ขั้นวิญญาณพ่อทองคำเจ้านั้นไปตกโยซาหรือหลงป่านอเขาเขียวพูนแล้ว โยน้ำหน้าน้ำดอนให้ดวนมาได้ยินเอิญอย่ามัวเพลินไปน้ำจุ่มน้ำส้มเขียวหมากอ่อนมาไว้ไว้แน่ทอนมาได้รับส่วนบุญ หรือเจ้ามัวแต่บุญบ่ยินกูกเสียงคาน ขอเสิญดวงวิญญาณมารับเอาน้องกองบุญเจ้าอองมารับเอาแต่วันนี้วิญญาณอยู่ใส่ดอดนกยามากายาพอมาออกแม่นสัวแซว ไปสู่ป่าละโลกแล้วอย่าเด็กห่วงดอกทั้งหลังนี้แล้ว ลูกหลานเล่นเฮายังสิเบิ่งกันบ่แพ้มาอ่าง บุญเจ้าเคยสมสร้าง ยังยังเอาไว้แน่ให้ไปงองหับแท้บุญเจ้าบอนพอทำขั้นวิญญาณพอท้องคำนั้นไปตกโยกามบอนตกทุกข์ให้พ้นทุกข์ได้พอท้องคำเดิม ตกบานสุขให้มีสุขสิซึมเติมนั้นเสริมสอนขั้นไปตกผู้มอนให้นอนเย็นอยู่สวย สวย นั้น ตกบอนลอยคือศาสตร์นี้เด้อเจ้าพาทองคำขั้นแม่นศาสตร์นานั้นอันเพิ่นว่านั้นมีจริงลูกผู้หญิงทั้งชายสู่คนเด้อสิไปพอออมศาสตร์เสมาภายหน้าจงกลับมาเป็นพ่อใหม่ อ๋อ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  อ๋อ ของลูกเต้าเต้าของเจ้ามันดังเคยศาสตร์เสมาคอยเอ่ยอย่าลำบากคือหลังนี้แล้ว เป็นคนมีคนดังสินังกองนั้นเงินละอ่าน ดวงวิญญาณได้ของเจ้าจึงลอยมือนั้นแหวงแหวง หาพอเงินข้อหนอแหวงบุญสั่งเจ้าตาเมือในมือนี้มีหมูสมหมูเสือได้มาห่วมดอกบุญได้มีทั้งในพอสจอบตดอกของคนนั้นชาวบ้านคณะครูอาจารย์เจ้าทางกำนันพร้อมผู้ใหญ่ ยายเอ้ยยาย ยายเอ้ยยายมาทำบุญส่งให้ ไปหาเจ้า พ่อทองคำเด้อละยายเอ้ยน้อ โอ้ ลาน้อง